จูนพากิน วันนี้นะคะจะพาไปตะลุยกินแบบจุกๆ ให้ตัวแตกกันที่ห้างสีลมเอจกันค่ะ มาลองทายกันดูได้นะคะ ว่าวันนี้เนี่ยจูนจะกินได้สูงสุดกี่ร้านกัน มาประเดิมร้านแรกกันด้วยร้านนำนำพาสต้านะคะ ร้านนี้เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องพาสต้าเส้นสดเลยค่ะ จูนกับเพื่อนเนี่ยด้วยความหิวโหยนะคะ สั่งมาประมาณ สี่ถึงห้า อย่างได้ มีทั้งพาสต้าผัดพริกสด พาสต้าซอสเนื้อ พาสต้าซุปเนื้อเนี่ยมาหมดเลยนะคะ แล้วก็มาต่อเมนูเส้นๆกันด้วยร้านเอราเมงหรือราเมงข้อสอบนั่นเอง รสชาติน้ำซุปเนี่ยกลมกล่อมมากๆเลยนะคะ สามารถเลือกเส้นเลือกซุปเลือกท็อปปิ้งได้ตามใจชอบเลยค่ะ หลังจากนั้นเนี่ยก็มาพักเบรกกันด้วยเมนูน้ำนะคะ ชานมไข่มุกของชาตรามือค่ะ แล้วก็ลงไปหาอะไรกินกันต่อกับเพื่อนที่ชั้น บี หนึ่ง นะคะ ชั้นนี้เนี่ยจะมี food court เยอะเป็นพิเศษเลยนะ มีร้านให้เลือกเยอะมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญเลยเนี่ยเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ และเหมือนในวันนี้เนี่ยจูนอยากกินเมนูเส้นๆเป็นพิเศษเลยนะคะ ชวนเพื่อนมาต่อกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออีกค่ะ จูนเนี่ยสั่งมาเป็นเส้นเล็กหมูน้ำตกนะคะรสชาติก็คือกลมๆแบบไม่ต้องปรุงแล้วนะคะแต่ถ้าใครเนี่ยที่ชอบกินรสจัดกว่านี้นะคะ ปรุงได้ตามใจชอบเลยค่ะ แล้วก็มาตัดเมนูของคาวกันด้วยเมนูของหวานกันนะคะ จูนเนี่ยเลยแอบแวะมากินไอศครีมกันต่อกับเพื่อนค่ะ จูนเนี่ยสั่งมาเป็นเมนูซันเดย์นะคะ ส่วนของเพื่อนจูนเนี่ยสั่งมาเป็นบิงซูค่ะหน้าเพื่อนจูนในวันนี้นะคะ เหมือนจะไปต่อไม่ไหวแล้วค่ะ ก็เลยต่อรองว่าเดี๋ยวพาไปช้อปปิ้งแบบหนำๆเลย และหลังจากออกมาเนี่ยก็เจอร้านหมาจีนะคะ เป็นร้านหวังจงหวัง มีทั้งของกินเล่นอาหารสำเร็จรูปเครื่องดื่มเครื่องปรุงเนี่ยครบเลยค่ะ แล้วก็ออกมาเนี่ยก็ไปเจอกับร้านน้ำนะคะ ที่เราเนี่ยสามารถกดได้เองตามใจชอบเลย ทางร้านเนี่ยจะมีแก้วมาให้เรานะคะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราสามารถเลือกท็อปปิ้งได้เองเลยค่ะ ว่าจะใส่มากใส่น้อยใส่แค่ไหนก็ได้ แล้วพอเติมน้ำแข็งเสร็จแล้วเนี่ยก็ไปกดน้ำได้เลยค่ะ มีเมนูน้ำให้เลือกหลายอย่างมากๆเลยนะคะ ชาโกโก้แล้วก็น้ำผลไม้ค่ะ แต่อันนี้เนี่ยขอเตือนไว้ก่อนแล้วนะคะ ว่าอย่าจิตใจวอกแวกว่าอยากกินทุกอย่างและใส่รวมกันทุกอย่างไม่ได้ แล้วก็ไปหาโซนนั่งพักเหนื่อยกันค่ะและใครที่มาเดินห้างนี้นะคะ หรือมารอเพื่อนแถวนี้เนี่ยบอกเลยว่าไม่ต้องกลัวว่าไม่มีอะไรกินนะ ของกินเยอะมาก ไปลองเดินกันดูได้นะ
เปิดตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นไปเลยค่ะ
แล้วมาสตาร์ทชีวิตสีลมที่สีลมเอจแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงช้อปปิ้ง กิน นัดพบได้ทั้งวันทั้งคืนเลยนะ